แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ย่าจันหอมสตอรี่นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ว้าวว้าวว้าว แม่เล็กบอกว่าชุดพร้อมนะคะความสวยพร้อมใช่ไหมแม่เล็กจ๋านะคะอุ้ยนะคะธิดาน้อยของพ่อพ่อแม่แม่ สวยน่ารักนะคะเนาะ ไม่แต่งเยอะนะคะแต่งนิดหน่อยนะคะ ความสวยเขามีในตัวอยู่แล้วนะคะลูกสาวคนเก่งของเรา สวยเขาเรียกว่าสวยจากข้างในนะคะ สวยใจบุญสวยจากข้างในสู่ภายนอกนะคะ น่ารักมากเลย <laughs> ชื่นใจนะคะเนาะ อืม พร้อมจริงๆเลยจ้า น่ารักที่สุดเลย สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมานของเรา ชุดพร้อมนะคะ น่ารักเป็นที่สุดเลย ชุดพร้อมหน้าพร้อมเจอกันขอนแก่นโอ้ยเอ็ดยานะคะเนาะ ส่งกำลังใจไปเด้อจ้าจาก ฝากสายลมแสงแดดไปนะจ๊ะโอ้ยพ่อพ่อแม่แม่เอ้ยค่ะสวยงามมากๆจ้ะลูกสาวคนสวยใจบุญสดใส ค่ะสุดๆใช่ค่ะสวยใจบุญสดใสสุดๆนะคะ สวยงามมากครับนะคะชุดนี้สวยนะคะสวยทุกชุดเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะเอ็ดยาอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปของคุณแม่เล็กคนสวยของเรานะคะ ชุดสวยคนก็งามใช่เจ้า <laughs> งามจริงๆชุดสวยนะคะสวยงามสาวน้อยชุดสวยคลาสสิกมากอุ้ยชุดไหนก็สวยสวยคนก็สวยดูแล้วปลื้มนะคะยิ่งเจอตัวจริงนะทุกท่านจ๋าทุกท่านจะรักมากเลย ว้าวนะคะดารานะคะ ดาราตัวน้อยของเราอยากเป็นดารานะคะ <laughs> ดูแล้วชื่นใจนะคะน้องแอมสวยมากสู้ๆนะ ครับนะคะ สวยงามงานวันไหนวันนี้ค่ะนะคะหนูใส่ชุดแบบนี้ดูแล้วไม่โป๊ดูดีเรียบร้อยแบบผู้ดีนะคะคุณธัญพรบอก <laughs> ลูกสาวน่ารักชุดใหม่สวยจังค่ะส่งกำลังใจให้จ้าเช่นกันแอดยาก็ส่งกำลังใจให้สวยงามน่ารักนะคะ อุ้ยนะคะ หมื่นพันคอมเมนต์นะคะน้องสาวน้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานนะคุณวิรัตว่า น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวาน จะมีชายใดไผเดต้องการจะมีชายใดไผเดต้องการหมายปองน้องนั้นแม่ต้องการจะคอย <laughs> ไปกับสาวขอนแก่นแล้วนะคะสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาคำแรงมาเงาง้อยเขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวแดนอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูแน่เด้อไอเด้อ จงปราณีน้องเนี่ยจักหน่อยฮักน้องบ่อยๆแล้วน้องจะพลอยดีใจ <laughs> น่ารักที่สุดนะคะในสามโลกเลยลูกสาวคนเก่งของเราธิดาน้อยของพ่อพ่อแม่แม่ อันไหนก็สวยอ่ะสวยไปหมดนะคะสวยมากลูกสาวพ่อพ่อแม่แม่ครับ นี่แหละนะคะ โอ้ภาพมันฟ้องนะคะเถียงไม่ได้นะคะลูกสาวจ๋านะคะแม่เล็กจ๋านะคะอุ้ยเก่งทั้งคุณแม่เก่งทั้งคุณลูกนะคะน่ารักทั้งคุณพ่อน่ารักทั้งคุณแม่น่ารักทั้งคุณลูกคุณยายก็น่ารักนะคะสาวสวยของเราชุดนี้ ดูยังไงก็สวยสวยนะคะเนาะ ดาราละค่ะลูกสาวละค่ะดารานะคะเขาเรียกว่าธิดาน้อยดารามอสาวมมสนะคะ โอ้ยสวยเกินนะคะสวยเกินเกินนะคะสวยไม่แบบไม่เผื่อไม่เหลือใครเขาว่างามปะล่ำงามปะเหลืองามแต้งามว่านะเจ้า <laughs> มากเลยอ่ะเนี่ยกางเกงแบบนี้ด้วยอ่ะหวานหวานนะคะ โอ้ยสวยเป็นที่สุดนะคะ สวยเลิศนะยิ้มหวานหวานนะคะให้พ่อพ่อแม่แม่ใจละลายนะคะโอ้ยนะคะคนเก่งสาวอีสานรอรักนะคะ <laughs> หนูจะน่ารักไปถึงไหนนะคะ น่ารักที่สุดนะคะในสามโลกนะคะสาวน้อยของเรา ธิดาน้อยแห่งมมส อืม น่ารักที่สุดเลยคนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ ดูยังไงก็ไม่เบื่อนะคะเนาะ สวยเลิศจริงๆนะคะลูกสาวจ๋านะคะ อืมขอให้งานราบรื่นมีความสุขนะคะทั้ง พ่อพ่อแม่แม่ทั้งลูกสาวนะคะ อืมน่ารักจริงๆนะคะ <laughs> ดูไปดูยังไงแอดย่าไม่รู้จะ เอาคำไหนมาบรรยายนะคะดูไปแล้วก็ยิ้มตามนะคะพ่อพ่อแม่แม่ น่ารักที่สุดเลยดีใจมากเลยคนที่อยู่ เคียงข้างนะคะแอดย่าก็ขอส่งกำลังใจนะคะเนาะ จากเชียงรายนะคะ ขอลูกสาวนะคะมีแต่สิ่งดีๆรวยปังๆคนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ น่ารักที่สุดเลย ชื่นใจนะคะขอให้หนูคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาอยากเป็นดาราหนูได้เป็นดาราในดวงใจของพ่อพ่อแม่แม่อยู่แล้วจ้า <laughs> น่ารักนะคะ น่ารักพูดจาเก่งนะคะ ไพเราะเพราะพริ้ง ทักทายพ่อพ่อแม่แม่ เก่งที่สุดเลยนะคะคนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ ชื่นใจนะคะแค่นี้นะคะ หนูก็ เอาหัวใจของ พ่อพ่อแม่แม่ไปหมดแล้วนะคะเนาะรักน่ารักที่สุดเลย เขา น่ารักแบบไม่มี ไม่มีที่ตินะคะ ทั้งการพูดการจาทักทายนะคะเป็นกันเองกับพ่อกับแม่นะคะ สมมากๆเลยนะคะธิดาน้อยเขาเรียกว่าเพชรเม็ดงามนะคะ มีจิตใจดีนะคะมีน้ำใจไมตรีน่ารักอะไม่รู้จะเอาคำไหนมาบรรยายแอดย่าได้เจอตัวจริงครั้งหนึ่งก็ถือว่าบุญแล้วนะคะ วันวัน งานนะคะเนาะก็ หวังว่านะคะคงจะได้ไปนะคะยังคิดอยู่นะคะเนาะเพราะว่าหน้าฝนด้วยแล้วก็ แอดยาก็ยังไงก็ ยังมั่นใจนะคะ ถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรเนาะ ก็จะพยายามเต็มที่เลยนะคะที่จะได้เจอลูกสาวนะคะ เราเป็นฝ่ายสนับสนุน คุณวิรัตบอกว่าเราเป็นฝ่ายสนับสนุนเราไม่ได้เป็นฝ่ายค้านเราสนับสนุนศิลปินที่เราชอบเด้เด้วันนั้น <laughs> ฝ่ายสนับสนุนสุดสวยนะคะสวยนะคะโอ้ยทุกคนบอกว่าสวยน่ารักค่ะ ชุดสวยนะน้องแอมว่านะแอมน้อยนะคะ <laughs> สวยหวานใช่สวยหวานมากเลยสวยหลายลูกแม่ลูกสาวแม่ แม่นะคะ <laughs> สวยมากนะคะว้าวว้าวชุดใหม่สวยนะคะ เวลากี่โมงคุณชัยเวทถามนะคะกำลังใจเรารอติดตามนะคะเนาะ รอติดตาม ตาฮักนะคะสาวขี้ดื้อคุณประสิทธิ์บอกยิ่งดื้อยิ่งน่ารักเพลงหวานหวานปานน้ำผึ้ง <laughs> เพลงเผ็ดร้อน แรงแซ่บถึงใจเต้นน่ารักใครเป็นโรคหัวใจอนุญาตปิดตาเดี๋ยวหัวใจจะวาย โอ้ยนะคะโอ้ย เดี๋ยวหัวใจจะวายวะนั่นนะคะ น่ารักนะคะ น่ารักทุกเพลงสนุกทุกเพลงนะคะ ถูกใจทุกเพลงนะคะ ถูกใจทุกเพลงนะคะ น่ารักเป็นที่สุด โอ้ยนะคะ คุณแม่ก็ขยันหาเห็ดนะคะ เยี่ยมมากเลยแม่เล็กนะ อืมสวยสวยนะคะ สวยจริงๆนะคะ น่ารักที่สุดนะคะ คลิปนี้อัญญาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ดูแล้วดูอีกดูไปยิ้มไปส่งกำลังใจ ให้ถึงลูกสาวเด้อจ้า ผลงาน รอชมผลงานที่น่ารักนะคะ บอกว่าเต้นแซบร้องเก่งนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้แอดย่าจันหอมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้กับแอดย่าจันหอม สวัสดีจ้า ดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณา กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า